เช่นเห็น มีจริง ไม่ใช่ได้ยิน ไม่ใช่จำ ไม่ใช่ชอบ ไม่ใช่โกรธ ถ้าเห็นไม่เกิดไม่มีเห็น นั่นแหละ เป็นอนัตตา เพราะว่าอยู่ในโลกของอัตตาตลอด เกิดมาก็เป็นเรา มีพี่น้อง มีบ้าน มีทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นหนึ่ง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  สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งตลอด แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา เริ่มรู้ไหมคะ คำว่าอนัตตาหมายความว่าไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เคยเป็น ที่เคยคิด ที่เคยจำไว้ ว่าเป็นดอกกุหลาบ ว่าเป็นโต๊ะ ว่าเป็นคน ว่าเป็นสุนัข ว่าเป็นประตูหน้าต่าง ไม่ว่าอะไรทั้งหมดเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นอัตตา แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริง จึงตรัสว่าธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา เพราะประจักษ์แจ้งธรรมะทั้งปวงนะคะ ทีละหนึ่ง ซึ่งจะเป็นอัตตาไม่ได้ เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ เช่นเห็น มีจริง ไม่ใช่ได้ยิน ไม่ใช่จำ ไม่ใช่ชอบ ไม่ใช่โกรธ ถ้าเห็นไม่เกิดไม่มีเห็น เห็นเดี๋ยวนี้ เห็นแล้วเกิดแล้ว ไม่มีใคร เพราะฉะนั้น ความสำคัญอยู่ที่ความเข้าใจ เพราะฉะนั้น ความสำคัญอยู่ที่ความเข้าใจ เพราะฉะนั้น ความสำคัญอยู่ที่ความเข้าใจ คำที่พระองค์ทรงแสดงเพื่อให้เข้าใจ จะไปทำอย่างอื่นได้ไหมคะ ไม่มีทาง เพราะ
ช่วงที่2ของการสนทนาธรรมะ เนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับ วันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ เวลาก็มีไม่มากนะครับ 1 ชั่วโมง 15 นาทีในช่วงเช้านะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา แต่ละท่านก็คงจะทราบประวัติความสำคัญ ของวันอาสาฬหบูชานะครับ วันเพ็ญเดือน 8 เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเป็นครั้งแรกนะครับ พระสูตรที่พระองค์ทรงแสดงเป็นครั้งแรกก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งผลจากการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมะเป็นครั้งแรกโปรดภิกษุปัญจวัคคีย์นะครับ เป็นเหตุทำให้ ท่าน พระอัญญาโกณฑัญญะนะครับได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระอริยบุคคล ขั้นพระโสดาบันนะครับเป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในโลก วันอาสาฬหบูชานะครับวันเพ็ญเดือน 8 จึงเป็นวันที่ มีพระรัตนตรัยครบ3นะครับทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมแล้วก็พระอริยสงฆ์ก็คือท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ และในวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก มีมนุษย์เพียงหนึ่งเดียวนะครับก็คือท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระโสดาบัน แต่มีผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์ได้ฟังพระธรรมด้วยนะครับแล้วก็ได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระโสดาบันด้วยก็คือ พรหม18 โกฏนะครับ18 โกฏนะครับโกฏ1ก็10 ล้าน18 โกฏก็180 ล้าน นี่คือวันแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรกนะครับ นี่คือความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาที่ ทุกท่านก็คงจะทราบเป็นอย่างดีนะครับแต่ข้อความในอรรถกถานะครับก็ยังได้อธิบายไว้ด้วยนะครับว่า วันเพ็ญเดือน8นะครับ มีเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจาก การทรงแสดงพระธรรมเป็นครั้งแรกนอกเหนือจากการที่มีพระสังฆรัตนะเกิดขึ้นในโลกแล้วนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ จิตขณะแรกของพระโพธิสัตว์ จิตขณะแรกของพระโพธิสัตว์นะครับ พระองค์ปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายาผู้เป็นพระมารดานะครับก็ในวันนี้นะครับวันเพ็ญเดือน 8และ พระโพธิสัตว์นะครับในขณะที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุได้29 พรรษา พระองค์ก็เสด็จออกมหาภิเนษกรมก็คือเสด็จออก ผนวดเพื่อแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ก็ตรงกับวันนี้ด้วยนะครับวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะคือวันเพ็ญเดือน 8และอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้แล้วนะครับ พรรษาที่ 7หลังจากที่ทรงตรัสรู้นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์เป็นคู่ๆนะครับ เพื่อปราบพวกอัญญเดรัจฉีแล้วก็พระองค์ก็ทรงแสดงพระธรรมในวันนั้นด้วยนะครับแล้วก็มีผู้ได้บรรลุธรรมะมากมายหลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงแสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดา จนเป็นเหตุทำให้พระพุทธมารดานะครับได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระโสดาบันนะครับซึ่งความสำคัญนะครับ ประโยชน์ ของผู้ที่มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาพระธรรมนะครับอยู่ตรงไหน เพราะว่าการเข้าใจธรรมะ สำคัญตรงนี้แหละครับคือการเข้าใจธรรมะนะครับในช่วงแรกครับท่านอาจารย์ครับก็กราบเท้าท่านอาจารย์ในความละเอียดครับว่าจุดเริ่มต้นครับในการศึกษา พระธรรมนะครับที่จะค่อยๆเข้าใจขึ้นแล้วก็ไม่ไปผิดทางนะครับคืออย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ทุกคนได้ฟังเรื่องพระโพธิสัตว์ ได้ฟังเรื่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้จักพระองค์หรือเปล่า สำคัญไหมคะ ได้ยินเรื่องตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญพระบารมีจนกระทั่งขณะที่ตรัสรู้ สิ่งที่ชาวโลกไม่สามารถจะรู้ได้ ด้วยพระปัญญาที่เหนือบุคคลใด ใน จักรวาลทุกจักรวาล แล้วรู้จักพระองค์หรือยัง รู้จักเรื่อง รู้จักประวัติ แล้วพระองค์ทรงเป็นใครที่จะเป็นถึงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องเป็นผู้ตรง ตั้งแต่เบื้องต้นนะคะมิฉะนั้นจะไม่สามารถรู้ความจริง ตรงต่อความเป็นจริง ได้ยินคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครมีชื่อนี้ได้บ้าง พระอรหันต์ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าด้วยนะคะ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นกว่าจะรู้จักพระองค์ไม่ใช่เพียงฟังเรื่อง พระโพธิสัตว์ เรียกว่าประวัติที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วทรงแสดงธรรมะเกื้อกูลสัตว์โลก เพื่อจุดประสงค์ให้คนได้รู้จักความจริง ต้องรู้ด้วย เพราะฉะนั้นความจริงอยู่ไหนรู้ไหม ถ้าไม่ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถามไปเถอะนะคะจะตอบได้ยังไง แต่ฟังแล้ว เริ่มรู้ว่าความจริงลึกซึ้ง ยังไม่ทันรู้เลย ว่าอะไรแต่ต้องลึกซึ้งแน่เพราะต้องหาความจริง ยังไม่รู้ว่าความจริงอยู่ไหน หรือใครรู้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่านะคะความจริงลึกซึ้งเพราะว่าสิ่งที่มีจริงๆทุกอย่าง ใครเปลี่ยนให้ไม่จริงไม่ได้ ใครเปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ ทุกอย่างที่มีจริง ปรากฏความจริงของแต่ละหนึ่ง ความจริงของเห็นมีไหม ความจริงของได้ยินมีไหม ความจริงของเสียงมีไหมกำลังมีความจริงทั้งหมด อยู่ท่ามกลางความจริง แวดล้อมด้วยความจริง ไม่พ้นจากความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ แต่คนที่ไม่ได้ฟังคำของพระองค์ ไม่รู้เลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้ทุกขณะที่มีที่ปรากฏ เป็นจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นต้องฟังธรรมด้วยความเคารพอย่างยิ่งต้องตรงต่อความจริงของแต่ละคำที่พระองค์ตรัสรู้แล้วทรงแสดง ก่อนตรัสรู้ไม่ได้ทรงแสดงความจริงอย่างนี้เลย ต่อเมื่อใดได้ทรงตรัสรู้แล้วทรงแสดงความจริง ของสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ จริงไหม แล้วรู้อะไรบ้างคะ สิ่งที่กำลังมีจริงเดี๋ยวนี้จริงไหมเริ่มต้นจริงแน่ แต่ไม่มีใครรู้จนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงแสดงความจริงนั้นๆว่า ตั้งแต่เกิดจนตายไม่ว่าที่ไหนอย่างไร สิ่งที่มีจริงเปลี่ยนไม่ได้ และทรงแสดงความละเอียดยิ่งนะคะด้วยคำที่เริ่มจาก ธรรมะ สิ่งที่มีจริง ธรรมะทั้งปวงไม่เว้นเลยสักอย่าง เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นแม้แต่เพียงคำสั้นๆธรรมะ รู้หรือยังว่าเดี๋ยวนี้เป็นธรรมะอะไร และธรรมะทั้งปวงด้วยแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งที่มีจริง ไม่สามารถจะรู้ความจริงถึงที่สุดโดยประการทั้งปวง ว่า ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา อนัตตา คือไม่ใช่อัตตา อัตตาคือสิ่งหนึ่งสิ่งใด อนัตตา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งสิ้น ฟังแล้วเคารพ ในพระโพธิสัตว์ไหมคะ บำเพ็ญบารมีนานเท่าไหร่ที่จะตรัสคำทุกคำให้คนอื่นได้เริ่มรู้ว่า อยู่มาในโลกโดยไม่รู้ความจริง ทั้งๆที่มีความจริงทุกขณะก็ไม่รู้จักความจริง ไม่รู้ว่าสิ่งที่มีจริงนั่นแหละ เป็นอนัตตา เพราะว่าอยู่ในโลกของอัตตาตลอดเกิดมาก็เป็นเรามีพี่น้องมีบ้านมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหนึ่ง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 สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งตลอด แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา เริ่มรู้ไหมคะ คำว่าอนัตตาหมายความว่าไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เคยเป็นที่เคยคิดที่เคยจำไว้ ว่าเป็นดอกกุหลาบ ว่าเป็นโต๊ะ ว่าเป็นคน ว่าเป็นสุนัขว่าเป็นประตูหน้าต่างไม่ว่าอะไรทั้งหมดเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นอัตตา แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริง จึงตรัสว่าธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา เพราะประจักษ์แจ้งธรรมะทั้งปวงนะคะทีละหนึ่ง ซึ่งจะเป็นอัตตาไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ เช่นเห็น มีจริง ไม่ใช่ได้ยิน ไม่ใช่จำ ไม่ใช่ชอบไม่ใช่โกรธ ถ้าเห็นไม่เกิดไม่มีเห็น เห็นเดี๋ยวนี้เห็นแล้วเกิดแล้วไม่มีใครทำให้เห็นเกิดได้ และความจริงก็คือว่า เห็นที่เกิด มีปัจจัยที่ทำให้เกิด ถ้าไม่มีตารูปพิเศษคือจักขุปสาทะ ที่สามารถกระทบกับสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้ และยังไม่ดับ ธาตุรู้คือเห็นเกิดเห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเห็นเป็นหนึ่ง ไม่ใช่อัตตา เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ตาเป็นหนึ่งไม่ใช่เห็น เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สิ่งที่กระทบตา ไม่เห็นไม่ใช่ตาแต่ปรากฏว่ากำลังมีสิ่งที่ถูกเห็นเดี๋ยวนี้ ฟังธรรมะเนี่ยค่ะเริ่มเข้าใจเดี๋ยวนี้ เริ่มเข้าใจสิ่งที่มีจริง เริ่มเข้าใจคำที่พระองค์ทรงแสดง ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาเพราะ มีปัจจัยทำให้เกิดจึงเกิดได้ ละเอียดมากนะคะ มีปัจจัยทำให้เกิด จึงเกิดได้ เกิดแล้วจบแล้วดับ ถูกไหม เพราะปัจจัยทำให้เกิด เนี่ยค่ะความละเอียดอย่างยิ่งนะคะว่าอยู่ในโลกของสิ่งที่มีปรากฏตั้งแต่เกิดจนตายแต่ไม่เคยรู้ความจริงเลยว่าแต่ละอย่างไม่ใช่สิ่งที่เคยจำไว้ ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะเห็นเป็นเห็น เห็นจะเป็นอื่นไม่ได้ สิ่งที่กระทบตากำลังปรากฏ เป็นสีสันวรรณะต่างๆเท่านั้น จะไม่เกินสีที่เราใช้คำว่าสี คือสิ่งที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้นะคะ แดงขาวดำม่วง หลากหลายมาก รวดเร็วมากเกิดดับสืบต่อปรากฏเป็นยาวสั้นเหลี่ยมลึกต่างๆ จำทันทีว่าสิ่งนั้น เมื่อรวมกันแล้วเป็นรูปร่างให้รู้ว่าเป็นอะไร ใช้คำว่านิมิตตะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏรูปร่างสันฐานให้ทรงจำได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ทั้งหมดเป็นนิมิต จิตเห็นขณะนี้นะคะเกิดขึ้นเห็นเพียงจุดเล็กๆที่กระทบตา ไม่ลืมนะคะเมื่อกี้นี้ เกิดเพราะมีปัจจัยทำให้เกิดแล้วดับ ทุกคำนี้ค่ะต้องฟังด้วยความเคารพสูงสุด ในการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะได้ตรัสรู้ ทรงบำเพ็ญพระบารมีนานเท่าไหร่เหมือนคนที่กำลังฟังคำของพระองค์ทุกคำก็ต้องค่อยๆสะสมความเข้าใจ จนกว่าสามารถที่จะเข้าใจ คำที่พระองค์ทรงแสดง 45 พรรษา เป็นสิ่งที่มีจริงในชีวิตจริงๆทุกขณะปกติประจำวันไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลย เพราะฉะนั้นเริ่มเห็นความห่างไกล ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับผู้ที่แค่เริ่มฟัง กว่าจะประจักษ์แจ้งตามความจริง ถ้าไม่มีความมั่นคงว่าทุกคำของพระองค์เป็นสัจจะ เปลี่ยนไม่ได้ ก็ไม่คิดที่จะ รู้ความจริงที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว เพราะพระองค์ตรัสรู้เพื่อให้คนอื่นได้รู้ความจริงด้วย แล้วจะรู้ไหม ขณะนี้ ถ้าจะไม่รู้ก็ไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาตรัสรู้ทรงแสดงธรรม ไม่รู้เลย ไม่เข้าใจเลยสักคำ แต่ว่าเมื่อได้ฟังประวัติของพระองค์เห็นพระมหากรุณา ทรงบำเพ็ญพระบารมียิ่งกว่าผู้ใดทั้งสิ้น จึงเป็นเหตุให้ทรงประจักษ์แจ้งความจริง ด้วยพระญาณที่เหนือบุคคลใดทั้งสิ้น ทุกคำละเอียดลึกซึ้ง สำหรับผู้ที่เริ่มเข้าใจ เริ่มเห็นประโยชน์ เริ่มบูชาพระองค์ด้วยการเป็นผู้ตรงต่อความจริง และศึกษาด้วยความละเอียดรอบคอบลึกซึ้ง จนกว่าจะเข้าใจ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้และทรงแสดงทุกคำ ละเอียดไหมคะ ลึกซึ้งไหมคะ ยากไหมคะ อดทนไหมคะ เห็นไหมคะนั่นคือขันติบารมี ได้ยินคำว่าบารมีบ่อยๆนะคะแต่ก็เข้าใจโดยคิดเอง บางส่วน แต่ไม่ลึกซึ้งว่าแม้แต่ความหมายของแต่ละคำเนี่ยมีความหมายหลายนัยยะและลึกซึ้งประการใดบ้าง เพราะฉะนั้นก็อดทนที่จะฟัง คำที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน แม้มีจริงก็ลึกซึ้งนะคะ จึงต้องมีวิริยะความเพียรที่จะฟังด้วยความเคารพสูงสุด ไม่เปลี่ยนเลย และก็ไม่ข้ามด้วย ได้ยินว่าทุกอย่างที่มีจริงเป็น สิ่งที่มีจริงที่อีกภาษาหนึ่งคือภาษามคธีภาษาบาลีที่ทรงแสดงว่าเป็นธรรมะ เดี๋ยวนี้รู้จักธรรมะแล้วใช่ไหมคะ รู้จักความหมายของธรรมะ แต่ไม่ละเอียด ถ้าละเอียดนะคะ เดี๋ยวนี้อะไรเป็นธรรมะบ้าง ทีละหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่รวมกัน ถ้ารวมกันต้องเป็นธรรมะหลายหลายอย่าง ที่เราเรียกว่าดอกไม้จำว่าเป็นดอกไม้มีสีสันวรรณะที่กระทบตา สีอ่อนสีแก่เป็นกลีบ เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะที่จำได้ว่าเป็นดอกไม้ กระทบสัมผัสแข็งหรืออ่อน เห็นไหมคะแต่ละหนึ่ง ถ้าไม่รวมกันก็ไม่มีสิ่งที่เราไปทรงจำว่าเป็นดอกไม้ แต่แยกแยะออกแล้วไม่มีอะไรเหลือ ทุกอย่างมีลักษณะเฉพาะแต่ละหนึ่งซึ่งเกิดดับ ทันทีที่เกิด สามารถประจักษ์แจ้งได้เพราะเหตุว่าพระองค์ทรงแสดงความลึกซึ้งตั้งแต่เริ่มต้นเบื้องต้นจนถึงที่สุด นี่คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ความสำคัญอยู่ที่ความเข้าใจ คำที่พระองค์ทรงแสดงเพื่อให้เข้าใจ จะไปทำอย่างอื่นได้ไหมคะ ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่ตรงสัจจะบารมี สำคัญที่สุดเพราะจะต้องประกอบด้วยคุณความดีนานาประการนะคะกว่าจะสามารถรู้ความจริงซึ่งเริ่มฟังเริ่มเห็นถูกเริ่มรู้ความจริงเพิ่มขึ้นแต่ละคำ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะได้ฟังอะไรมามากน้อยเท่าไหร่มีความเข้าใจถูกผิดประการใดก็จะได้รู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วพระองค์ตรัสว่าอย่างไร ไม่ว่าเห็นเดี๋ยวนี้มีปัจจัยเกิดดับ จะไม่กลับมาเห็นอีก แต่ว่ามีสภาพธรรมะที่มีปัจจัยเกิดสืบต่อทันทีไม่มีระหว่างคั่น นี่คือความเป็นไปของธรรมะ ธรรมะเกิดเมื่อมีปัจจัยให้เกิด ถ้าไม่มีเสียงกระทบหู ได้ยินเกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีอะไรกระทบตาสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้ก็ปรากฏไม่ได้ เพียงแค่เกิดขึ้นเห็นดับ ไม่กลับมาอีกเลยในสังสารวัฏ แล้วก็ยังต้องเป็นไปต่อเพราะเหตุว่ามีปัจจัยให้ธรรมะอื่นไม่ใช่ธรรมะที่ดับไปแล้วเกิดขึ้นอีก ไม่ซ้ำกันเลย จริงไหม แค่นี้ค่ะ เมื่อวานนี้ เห็นวันนี้เห็น เมื่อกี้นี้เห็นกับเดี๋ยวนี้เห็นไม่ใช่ขณะเดียวกัน คนละขณะ ตามเหตุตามปัจจัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความเป็นไปของธรรมะทั้งหมด จึงได้ทรงแสดงความเป็นไปของธรรมะที่เกิดเมื่อมีปัจจัยแค่นี้ค่ะลึกซึ้งไหม เกิดเมื่อมีเหตุปัจจัยคือเดี๋ยวนี้ แล้วดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย ถ้ารู้แจ้งความจริงถึงที่สุด ละความเป็นเราที่เห็น เพราะรู้ว่าแค่เห็นเกิดตามปัจจัยแล้วดับ แต่ก็มีปัจจัยให้สภาพธรรมะเองเกิด เพราะฉะนั้นความเป็นไปของธรรมะทุกอย่างที่เกิด คือเกิดและดับไม่กลับมาอีก แต่สืบต่อกันเพราะมีปัจจัยซึ่งทรงแสดงไว้ละเอียดว่า เห็นคืออะไร ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตา ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏแล้วเป็นอะไร คิดออกไหมคะ กำลังเห็น เห็นเป็นอะไร ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเริ่มเป็นไปที่จะรู้ความเป็นไปของธรรมะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยค่ะ ธรรมจักกะเป็นไป หมุนไปไม่กลับไปอีกเลยสักขณะเดียวหมุนไปหมุนไปหมุนไปตลอดแสนโกฏกลับมาแล้ว ขณะเมื่อวานนี้ก็